สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้มาอัปเดตในส่วนของ สถานการณ์มันสำปะหลังนะครับซึ่งใน รอบวันสองวันที่ผ่านมามีข่าวดีนะครับตามที่ทางประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดงาน มันสำปะหลังโลกนะครับจัดงานสัมมนา มันสำปะหลังโลกแล้วก็มีการเจรจาการค้าเจรจาซื้อขายในส่วนของ มันสำปะหลังนะครับพบว่ามีข่าวดีนะครับมีออเดอร์เพิ่มขึ้นแล้วก็การส่งออกน่าจะขยายตัวอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีในช่วง ที่สถานการณ์ในประเทศยังมีปัญหาในหลายด้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องราวนี้กันนะครับก็พาดหัวข่าววันนี้ก็คือข่าวดี ส่งออกมันได้เพิ่มนะครับลุ้นราคาสามบาทนะครับ การที่ราคาจะมากหรือน้อยนี่ก็จะขึ้นอยู่กับในส่วนของ การส่งออกเป็นหลักนะครับมันสำปะหลังเราเราพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักเดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อมูลตรงนี้กันนะครับมีข้อมูลที่น่าสนใจมาแชร์ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของฮอร์โมน เร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับก็ช่วงนี้ก็ขายดีท่านผู้ชมหลายๆท่านที่เอาไปทดลองใช้แล้วก็กลับมาสั่งซื้อเป็นจำนวนมากนะครับก็เราจัดทำเป็นล็อตที่สี่แล้วนะครับในส่วนของฮอร์โมนตัวนี้ มีสารพิเศษช่วยให้แตกตัวนะครับกรดอะมิโนแล้วก็สารเติมเต็มรวมทั้งกรดฮิวมิกนะครับหลายท่านถามว่าคืออะไรก็คือฮอร์โมนฉีดทางใบนะครับฉีดได้บ่อยตามที่ต้องการเจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่งหนึ่งซองฉีดได้ประมาณ ห้าถึงสิบ ไร่นะครับ โดยผสมน้ำประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ลิตรนะครับในส่วนของ พืชนั้นสามารถฉีดได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังอ้อยข้าวหรือว่ายางพาราหรือว่าข้าวโพดนะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับเดือนสิงหาคมนะครับต้อนรับในส่วนของ วันเดือนแห่งวันแม่นะครับเดือนสิงหาคมปกติซองละห้าร้อยบาทนะครับเอามาจัดโปรโมชั่นเหลือซองละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท แล้วก็มีราคาพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่สั่งห้าซองนะครับราคาเหลือแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับย้ำปกติซองละห้าร้อยบาทนะครับสั่งห้าซองเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น หรือถ้าซื้อสิบซองก็เหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตกซองละแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับฉีดได้บ่อยตามต้องการนะครับโดยเฉพาะ อ้อยกับมันสำปะหลังในช่วงนี้รวมทั้งข้าวนะครับก็ฉีดได้ดีสนใจก็สแกนไลน์โทรสั่งซื้อจากเบอร์ข้างล่างนี้นะครับก็ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับรับประกันคุณภาพโดยสอเกษตรวันหยุดนะครับ ทีนี้มาดูนะครับมีข่าวดีก็คือยอดขายมันสำปะหลังพุ่ง หนึ่งจุดสี่ ล้านตันโกยเงิน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ล้านบาทนะครับตรงนี้เป็นพาดหัวข่าวจากช่องเจ็ด ซี เอช ดี News นะครับ ก็ มีข่าวมาจากในส่วนของกรมการค้าต่างประเทศนะครับ ฉันทวิทย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ขอบคุณผู้ซื้อมันสำปะหลังจากทั่วโลก หลังยอดขายพุ่งทะลุ หนึ่งจุดสี่แปด ล้านตันครับสร้างรายได้เข้าประเทศกว่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ล้านบาท ทั้งนี้เมื่อค่ำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับนายฉันทวิทย์ตันตสิทธิ์รัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในงานเลี้ยงแสดงความขอบคุณผู้เข้าร่วมโครงการประชุม World World Tropical World Tropical Conference นะครับ ซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่โดยมีนางอาราเฟื่องทองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศนายวรวงศ์รามางกูลผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐผู้ประกอบการและผู้มีบทบาทในอุตสาหกรรมมันสำปะหลังจาก สิบหก ประเทศทั่วโลกนะครับเข้าร่วมประชุมอย่างคับคั่ง ในงานนี้ นายชนวิทย์ได้กล่าวแสดงความขอบคุณต่อผู้ซื้อจากนานาประเทศที่ได้ร่วมลงนามในคำสั่งซื้อมันสำปะหลังในงานครั้งนี้ว่าการที่ท่านตัดสินใจเลือกซื้อมันสำปะหลังจากไทยนั้นไม่จบเพียงแค่การซื้อขายในเชิงพาณิชย์แต่คือการมีส่วนร่วมในการสร้างอนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยกว่า เจ็ดแสนสี่หมื่น ครัวเรือนทั่วประเทศนะครับผมขอขอบคุณที่เชื่อมั่นในคุณภาพของมันสำปะหลังไทยความร่วมมือของเราในวันนี้คือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญจากทุกภาคส่วนที่จะผลักดันอุตสาหกรรมมันสำปะหลังให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนประเทศไทยพร้อมเดินหน้าร่วมมือกับทุกประเทศพร้อมยกระดับมาตรฐานการผลิตและการแปรรูปมันสำปะหลังให้สามารถแข่งขันได้นะครับ สำหรับการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับสะท้อนเจตนารมณ์ของไทยในการผลักดัน ในส่วนของ อุตสาหกรรมมันสำปะหลังและก็มีการจับคู่การค้านะครับจับคู่เจรจาการค้า ขายตลาดนะครับและร่วมกันทิศทาง อนาคตของอุตสาหกรรมมันสำปะหลังไทยให้ตอบโจทย์โลกยุคใหม่ ภายในงานยังมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เกี่ยวกับแนวโน้มตลาดนวัตกรรมและทิศทางในอนาคตของอุตสาหกรรมมันสำปะหลังนะครับโดยได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในระดับนานาชาติซึ่งความสำเร็จของงานครั้งนี้ไม่ใช่ความสำเร็จจากการสร้างดีลทางการค้าซื้อขายรวมกว่า หนึ่งจุดสี่แปด ล้านตันสร้างรายได้เข้าประเทศกว่า หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ล้านบาทอีกทั้งช่วยดูดซับหัวมันสดในประเทศได้ถึง สามจุดห้าเจ็ด ล้านตันนะครับซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญทั้งในเชิงเศรษฐกิจและเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกภาคส่วนในห่วงโซ่อุตสาหกรรมอาหาร อุตสาหกรรมมันสำปะหลังตั้งแต่เกษตรกรผู้ประกอบการไปจนถึงคู่ค้าระดับนานาชาติด้วยนะครับ แล้วก็นายฉันทวิทย์ยังกล่าวย้ำว่าวันนี้ประเทศไทยจะไม่แค่ผู้ส่งออกมันสำปะหลังอีกต่อไปแต่เราจะก้าวเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีและความยั่งยืนของอุตสาหกรรมมันสำปะหลังโลกอย่างภาคภูมิกระทรวงพาณิชย์พร้อมเดินหน้าส่งเสริมการตลาดเชิงลึก เชิงรุกนะครับและสร้างเครือข่ายตลาดใหม่ทั่วโลกเพื่อสร้างเพื่อรักษาความเป็นผู้นำของไทยในอุตสาหกรรมมันสำปะหลังโลกพร้อมสร้างรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนให้กับเกษตรกรต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างน้อยก็ หลายๆท่านก็มองว่าแล้วเกษตรกรจะได้รับจะได้อะไรจากดีลแบบนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือเราต้องยอมรับว่ามันสำปะหลังเราเนี่ย เราอ้างอิงพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักเพราะฉะนั้น เมื่อส่งออกได้ดีเนี่ยราคาก็มีแนวโน้มที่จะขยับขึ้นได้ ก็ถือว่ามันก็เป็น เรื่องราวที่ต่อเนื่องกันมานะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี บนพื้นฐานหลายๆปัจจัยลบในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือแม้กระทั่งในเรื่องภาษีดีลการค้าซึ่งล่าสุดก็อัปเดตข้อมูลแล้วนะครับก็เราเสียภาษีส่งออกให้กับทาง สหรัฐอเมริกา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งลดลงมาเยอะจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็สรุปข้อมูลล่าสุดราคามันสำปะหลังในช่วงนี้นะครับ ถ้าดูจากข้อมูลสมาคมการค้ามันสำปะหลังไทย หัวมันสด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดเก้าห้า ถึง สองบาทห้าสิบ นะครับราคาตอนนี้ไต่ขึ้นไปถึง สองบาทห้าสิบ บางโรงแป้งตรงนี้เป็นราคาหน้าโรงแป้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าราคาขยับขึ้นไป สองบาทห้าสิบ นะครับในส่วนของมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันเส้นราคาคงที่อยู่ที่ หกบาทถึง หกบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็ราคาส่งออก สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน ในขณะที่แป้งมันสำปะหลังอยู่ที่ สิบสามบาทยี่สิบถึง สิบสามบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ถ้าเทียบกับเดือนกรกฎาคมในช่วงต้นเดือนราคาขยับขึ้นนะครับแป้งมันขยับขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ราคาส่งออก สี่ร้อยสามสิบถึงสี่ร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตัน แล้วก็ถ้าเทียบกับในส่วนของ ต้นเดือนกรกฎาคมนะครับก็ถือว่าราคาขยับขึ้นนะครับก็ถือเป็นข่าวดีในส่วนของหลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกร ในส่วนของราคา ข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ราคาหัวมันสด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จังหวัดชลบุรีนะครับ ราคาอยู่ที่บาทเจ็ดสิบห้าถึงสองบาท แล้วก็ระยอง สองบาทถึงสองบาทสิบนะครับฉะเชิงเทรา สองบาทยี่สิบสระแก้ว สองบาทจันทบุรีหยุดนะครับนครราชสีมาอยู่ที่หนึ่งบาทเก้าสิบห้าถึงสองบาทห้าสิบ ที่โคราชจะมีบางโรงนะครับที่รับซื้ออยู่ที่สองบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมในส่วนของมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กาฬสินธุ์ราคาขยับขึ้นนะครับสองบาทห้าถึงสองบาทสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ร้อยเอ็ด สองบาทนะครับแล้วก็มหาสารคาม สองบาทสิบห้าถึงสองบาทยี่สิบ ขอนแก่นก็ สองบาทสิบห้านะครับอุดรธานี สองบาทยี่สิบ แล้วก็จังหวัดชลบุรี สองบาทหกสิบถึงสามบาทห้าสิบนะครับ ในส่วนของโคราช สองบาทห้าสิบ ขออภัยนะครับ ราคากากแห้งนะครับชลบุรีสองบาทหกสิบถึงสามบาทห้าสิบโคราชสองบาทห้าสิบถึงสองบาทหกสิบนะครับ สระบุรีสองบาทเจ็ดสิบนครสวรรค์สองบาทเจ็ดสิบแล้วก็ราคาโรงงานอาหารสัตว์นะครับมันเส้นหกบาทเก้าสิบถึงเจ็ดบาทสิบจะเห็นว่าราคามันเส้นขยับขึ้นไปแตะเจ็ดบาทแล้วนะครับราคาเกรดอาหารสัตว์มันเม็ดนะครับเจ็ดบาท กากแห้ง สามบาทเจ็ดสิบถึงสามบาทเก้าสิบข้าวโพดเก้าบาทแปดสิบถึงเก้าบาทเก้าสิบนะครับแล้วก็แป้งมันสำปะหลังราคาในประเทศสิบสามบาทแปดสิบนะครับ ราคาส่งออกสี่ร้อยห้าสิบห้าเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันขยับขึ้นนะครับเป็นที่น่าสนใจว่าข้อมูลจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยราคา แป้งมันขยับขึ้นนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ข้อมูล ราคา มันเส้นนะครับชลบุรี หกบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมเนินหินหยุดนะครับบางปะกงหกบาทห้าสิบ บางไทรหกบาทสามสิบถึงหกบาทห้าสิบนครหลวงหกบาทถึงหกบาทห้าสิบนะครับท่าเรือ หกบาทยี่สิบถึงหกบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนครสวรรค์ตากฟ้านะครับห้าบาทแปดสิบ ลพบุรีหกบาทยี่สิบนะครับก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ